เรามาฝึก CSGO รอ Valorant กันพรุ่งนี้ก็มาละ มาดูดีกว่าว่าจะขนาดไหน2 player 5 player เอา ยังไม่ทันเลือกเลยแล้วปืนอะไรเนี่ย ไม่ถนัดเลยไม่เคยเอ้ยยิง ไม่ยิงเปิดไม่ตาย เออมันโผล่มา เอาเพื่อนจัดไปละ กดวิ่งไม่ได้นะมีแต่ชะลอ เฮ้ย เอ้า ทำไมไม่ชนะวะ โอ้ปืนพกชนะเราเฉย ออฟ เพื่อนเราใช่ไหม ไม่ถนัดเลยเนี่ย ดับเบิลปืนคู่ไป เล่นเดชแมทดีกว่า วางบอมละรอนานนาน จี โอ้ไม่เอา ไม่ก็ได้อะไรมาเนี่ย เอ้ยยิงโดนได้ไงวะ ถ้าเดินแล้วกระสุนมันเบี้ยวใช่ไหม ถ้าเบอร์เมื่อไหร่คือ เฮ้ยนิกฟูรี่อ่ะ แหละโดนเอง โดนนิกอ่ะนิกฟูรี่เหรอ โอเคหน่อย ทำไมยิงตรงหน้าไม่ตายวะ CSGO ไม่ถนัดเลยวะ เราต้องฟังเสียงเท้าใช่ไหมแหมยิงไก่แทนแล้ว มันยิงยังไงอ่ะ ยิงได้ยังไงวะ ก็แปะใหญ่เลยเอ้ย โอ้โหเปลี่ยนปืนอยู่ ขอวันแท็บดิวันแท็บบนหัว แหละโดนเอง <laughs> ได้อะไรเนี่ย MP7 เอ้ย ฆ่าได้แล้วเหรอเนี่ย ดูยากแล้วเนี่ย เมื่อกี้เห็นแบบนะ เอ้า ไก่ร้องจังเลย เฮ้ย โอ้โหอันนี้ดีดสุดๆ my god เอ้ย กระสุนมัน เป้าอยู่นี่กระสุนอยู่ด้านบน จะจำเอาไว้ เอ้ยโอ้ยเก็บของได้ไงวะ โอ้ my god มาอีกแล้วปืนร้อย นั่นเพื่อนนะ เอ้ยตกใจอะไรวะไม่เห็นเลย <laughs> นิกฟิวรี่อีกแล้วโอ้ย ปืนร้อยนัดเหมือนเดิมว่ะ มาประลองมือก่อน ที่ Valorant จะมา เออ มาดิเออโห เนคูลี่ เฮ้ย เออแตกหมดแล้วนี่ เฮ้ยเจอ สวยเพื่อน เล่นก็ไม่ค่อยเป็นแต่ก็เล่นเพราะมัน น่าสนุกมากเลยvalorant ก็ต้อง ฝึกมือก่อน ไหนกันเนี่ยขอใช้ปืนพกหน่อยนะ เอ้ยเพื่อนสวย นึกว่าจะโดนวันแทบตายไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ยิงไก่โชว์ เฮ้ยเพื่อน เอ้าทำอะไรวะนึกว่าเห็นแล้วนะ ออกไม่ได้แล้ว เออลูกซองสองนัดพอเอาไม่ใช่ลูกซองคู่วะ ปืน SMG เอ้ย บอทเลเตอร์ ไม่เห็นเหรอจ๊ะ <laughs> เออออกไปก่อนแม็กยังชักไม่เสร็จหรือบ้าหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย อยู่ข้างบนแตกยังวะแตกแล้ว ชักกระสุนช้าแล้วนี่ มาดิหันหน้ามาเลย เออ อืม ช็อตกันสุดยอดฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โอ้โหมีอ้อมด้วย thank you เพื่อน อยู่แถวนี้แน่นอน สัมผัสได้ เอ้ยช็อตกันระยะไกลบ้าหรือเปล่า แล้วอยู่หายไปไหนหมด เฮ้ย เอ้ยกดไม่ทันโอ้ เฮ้ยช็อตกันไม่เร็วเฮ้ยผู้หญิงด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย ยิงกะจะยิงเล่นเฉยๆพอเวลาจะพอเจอคนเฉย อ้าวไม่เร็วไม่เร็ว ถือไม่เร็วที่หนึ่งที่หนึ่งก็บ้าแหละ มาเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ เราที่อะไรเนี่ย ที่32ไม่ใช่มันคืออะไรวะ เฮ้ยคิว17เลยเหรอ เล่นอีกทีไงเนี่ยอ๋อบนแมปเหรอ Anubis Deathmatch มา เอา เชเชอร์มั่ง ชอบปืนพกอันนี้นะ เท่ดี ด่านงงๆเลย เอ๊ยยิงไก่ เอ้ยสวยเอาไม่นึกว่าเราได้ เอ้ยนึกว่าเพื่อนได้ตื้อๆเอาไม่มีใครเลย เออมาสิ เริ่มได้เริ่มได้เริ่มเข้ามือใช่ไหมไก่ ไอ้ไก่เอ้ย เอาหลุดอีกยิงบ้างยิงคนหลุดเยี่ยม ตื้อ อะไรวะยิงหัวไม่ตายอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ยิงหัวไม่ตายก็ลองเล่นอยู่เลยได้ออฟไม่เอาเอ้ยสวย ไม่เอาสไนครับสไนไม่ช่ำเลย เออ เออ ชักยังไม่เสร็จเลยป้าเอ้ย เอ้ยโดนพอได้นะเดดแมทเนี่ยวางระเบิดนี้ไม่น่าไหวสู้ใครไม่ได้ เออ เออ กระสุนก่อนเลยบลาฮะ เออ อะไรวะมียาด้วยเหรอ เออแโดนทิ่มตาย เอ้ยเพื่อนไม่ดูหลังเหรอ ได้ยินเสียงเท้าเหรอไม่รู้ได้ยินไหม แต่ยิงไปแล้วใช่ไหมเออ เขาเล่นเมาส์ไวหรือเมาส์ช้ากันเนี่ย ทำไมเดินในน้ำมันไวจังวะ เออ ขึ้นดิวะ เอางงอ่ะงงอ่ะเพื่อน งงอ่ะ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงเลยโอ้ทางเดิมนี่หว่า ฮะ เออ มีปืนให้เปลี่ยนไหมไม่มีอ่ะ ทำไรเอ้ยยิงเฮ้ยยิงไม่โดนหรอฮิตบ็อกเล็กเหรอ เออเต็มที่จดกันอ่ะนะ <laughs> ออฟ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 เออ ออฟออฟ ขึ้นดิวะ เออเป็นไงเป็นไงเป็นไง เอ็ง <laughs> เล่นไม่เป็นเลย AWP งับ เอ้ยบอกช้อย โอ้ เออยืนนิ่งขอบคุณมาก แหมยิงยากเลยเธอว่ะเฮ้ย เอ้ยเดินไม่ออก ได้เอ้ยที่จริงมันก็ต้องยิงไกลไหม ใครเขาเอาไปยิงไกลกัน เฮ้ย เออสวย ขอจิ้มตัวเองหน่อย ตายแล้ว ด้านซ้ายครับ ไปทำเพื่อนผมไปทำเพื่อนผม เฮ้ย <laughs> มีคนชื่อ valorant ด้วย นี่มันเตรียมเนี่ย เตรียมเกมใหม่ เอ้า ทำไมไม่ไปสักที ยิงหัว2นัดเหรอปืนพก ฝึกยิงไก่ดีกว่า ไหนไก่จ๋า ต้องเป็นไม่กระโดด เพื่อนไม่ดูอะไรเหรอ <laughs> ยิงรัวขนาดนี้ยังไม่รู้ตัวอีก <laughs> ยิงไก่ยังยากกว่าเลยแม่ เอาศพลอยได้ มีคนอีก เอาไซบีเรียนคุง จิ้มตัวเองแป๊บ เอ้ยอันล่างนี่คือคิวใช่ไหม คิว4ตัวแล้วเหรอ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นไม่ได้เหรอเพื่อนเก็บยังสวย สวยสวยหลอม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 เลย เฮ้ยเราฆ่าเยอะนะเนี่ย อาจจะ คนไม่เก่งไง ทำไมมันเดินช้าวะ ปืนหนักเหรอปืนหนักแน่เลยโอ้โห โคตรใหญ่เลย ไอ้สโคปเนี่ยไม่ใช่ไอ้ อิมเนี่ยเอมอิมเอมเอม เราเรียกเอมกันนะยิงไก่ โอ้ยกดแล้วมัน <laughs> กดชักกระสุนแล้วยกเลิกไม่ได้อะเนี่ย ต้องคิดดีๆหน่อยละขอดูหน่อยเอ้ย นี่ก็ นึกว่า shotgun นะเนี่ยแหมเกมนี้ปืนคลิก ไอ้ scope ได้น้อยใช่ไหม เออ ยิงตรงหน้า จ้าบจริงๆเลย ไซบีเรียนเหรอเอาไม่ใช่โอ้ยคนเมื่อกี้ดีกว่า <laughs> ยิงไก่โชว์ ยิงไก่โชว์ เสร็จแล้วเอ้ยเราได้ที่3เลยเหรอ เฮ้ยไม่เร็วอ่ะ ไม่เร็วไม่เร็ว โมส <laughs> ยิงด้วยปืนพกเอาปืนพกมายิงเลย <laughs> โอ้โหที่1ฆ่าด้วย headshot 29เลยเหรอ Gunslinger <laughs> ขอเป็นตำรวจเดิม เอ้าหายไปไหนวะ เอาเป็นรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันแล้ว Valorant เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ โอ้ อ่าฮะอ่าฮะ เอ้ย shotgun เหรอเนี่ยเอ้ยนึกว่าปืนนั่นได้ไม่มีปืนเลือดอ่ะ อีกแล้วเหรอ ขอยิงหัวหน่อยนะ มาอีกแล้วโซล่าคุง เฮ้ยมีอัค scope ได้ไหม มี scope อยู่ เออไม่เร็วไม่เร็ว ขอลองยิงแบบไท scope ดูเอ้ย ขอลองของก็สิ ใครอยู่หลัง เอ้ยเต็มที่บอทควีนอ๋ออันนี้คือบอทใช่ไหมผมโดนบอทฆ่าแล้วเนี่ยเขามาอะไรเนี่ย SGG SGG เออเป็นไงยิงไก่ หมดหก เออ คนนี้ห้องหมดเลยเฮ้ยตกใจหมดเพื่อน สวัสดีโซล่าคุง <laughs> ว่าจะชักกระสุนมาเปลี่ยนโอ้ทำไมมีแต่ช็อตกันอะฮะไก่ ไก่ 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 ไก่ยิงไก่โชว์เป็นไงครับ โหดไหมล่ะ ขอปืนหน่อยดีบอทบอทบอท เฮ้ยยิงเพื่อนได้เหรอ อุ้ย ขอจักกระสุนก่อนได้ปะล่ะ เออฆ่าคนได้แล้วครับ ยิงไก่โชว์ เฮ้ ตัวรักวง ขอคิวหน่อยนะ <laughs> ถ้ามันต้องกด2ทีไม่ คุ้นชินเลย ยิงไก่ เออ <laughs> ที่หนึ่งเป็นคนที่สองที่สามเป็นบอทเยี่ยม จบไปแล้วนะครับการลองมือก่อน valorant มาพรุ่งนี้ valorant ก็จะมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นกันดีกว่า บ๊ายบายครับ